แผนของเราก็คือจะกิน กิน กิน อร่อยอ่ะ
Just an ordinary day. I was making my way. Who would have known I spent my last nickel on
สวัสดีค่ะติ๊กนะคะ
ปิ้นครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไป Chiangmai Chiangmai ให้ชื่อ vlog นี้ vlog แรกของ channel เราว่าเที่ยว Chiangmai กับคนเชียงใหม่
ที่ไม่ได้อยู่ Chiangmai
เอ้ย เกือบตกเครื่องจ้า
ไปรอผิดเกตทำไมเขาไม่เรียกสักทีวะ
เลิกไม่ค่อยดีแล้ว ไม่ตกเครื่องนะจ้า
Charcoal หนึ่ง ชาโคหนึ่ง
แล้วก็
snow สองค่ะ
เป็นสี่ชิ้นเนาะ ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านชื่อว่าร้านหมู เป็นร้านแบบโดนัทบอมเนอะคนเยอะมาก
ใช่
แต่ว่าเราได้มาแล้ว เพราะว่าเรามาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งค่ะ แต่ยังไม่ได้ลองกินนะ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า ตอนนี้เรากำลังจะไปร้าน Cafe de nimman กันนะคะ
ร้านอยู่ที่ซอยสิริมังคลาจารย์สิบสามอ่าเยื้องๆอยู่ข้างหลังนิมมานมา
ร้านนี้จะเป็นร้านอาหารไทยฟิวชั่นเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู เอ้ย ดูสิเจอใคร <laughs> นี่พ่อกับแม่ปิ้นนะคะ ถ้าใครไปงานแต่งงานเราก็น่าจะจำกันได้เนาะ แม่เขิน แม่เขิน มารีวิวอาหารวันนี้อร่อยเนาะ
เยี่ยม
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสวนสนกันนะคะ ใช้เวลานั่งรถ
ประมาณชั่วโมงครึ่งได้
แต่ต้องเปลี่ยนชุดด้วย อุ้ยมีความเปลี่ยนชุด ดูสิ เปลี่ยนชุด ก็ตอนนี้ถึง เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สวนสนนะคะ เป็นสวนผลิตเมล็ดพันธุ์ไม้สนสองใบ ถ่ายรูปสวย ติ๊กชอบ ติ๊กว่ามัน ติ๊กชอบกว่าสวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว เขียวๆ เย็นๆ สีธรรมชาติธรรมชาติ ลองดูนะคะ วันนี้ตื่นสายเลย เราตั้งใจจะมากินโจ๊กแต่โจ๊กหมด
ร้านนี้ชื่อว่าร้าน แม่จันหมี่เกี๊ยว
อร่อย
อันนี้เขาบอกว่าเด็ด
เหมือนไปกินที่ฮ่องกง เป็นสาวเกาหลีปะนี่เรากำลังจะไปร้าน
เกาหลีเหนือ
Graph Contemporary นะคะ มันไม่มีที่จอดหรอที่เนี่ย ต้องแบบจอดในแบงก์เอา โชคดีคนยังไม่เยอะ แล้วเปิดเพลงที่เราชอบด้วย
อร่อยไหมครับ
อ๋อ หืม ตอนแรกมันเหมือนขมๆนะ
มันเหมือนเป็นกาแฟ กาแฟ แล้วก็น้ำตาลก็น้ำตาล แล้วก็ข้างในมีมะนาว
จะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่ชอบของร้านเนี้ย นอกจากบรรยากาศแล้วก็มุมถ่ายรูปสวยแล้วอะร้านนี้เปิดเพลงเพราะมาก ชอบได้ มีความเปลี่ยนชุดอีกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไป Hillsborough กันนะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็น feel แบบถ่ายรูปออกมาแล้วเหมือนแบบนิวซีแลนด์
อังกฤษป่ะ
เอ้าอังกฤษเหรอ ถึงแล้วค่ะ แดดแรงแต่อากาศดี สวยงามน่ารักดี ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะนี่แค่บริเวณข้างนอกเดี๋ยวอุ้ย เขาไม่กินอ่ะ
เราต้องกินให้มันดูก่อนนะ
เจอแล้วนะคะ จุดถ่ายรูปที่สวยที่สุดของ Hillsborough คือ
แต่ว่า คน
เดี๋ยวว่าบอไปเล่นกับหมาดีกว่าปะ
อ้าวที่ไก่กลัว
ไปไหนอะ
นี่ที่เขาเรียกว่าหมาเมินนะครับ เอ้า
โอเคอะถ่ายรูปแล้ว
ตอนเย็นวันนี้ก็จะพามากินร้านบ้านลันได ที่มากินวันนี้ก็มิชลินไกด์เขาแนะนำมาในปี สองพันยี่สิบ นี้เลย
เขาบอกมา
ใช่ แต่ก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นไงเหมือนกัน
เหมือนปลาแแห้งอะค่ะแต่อร่อยอร่อย เขาเรียกว่าน้ำเรียกสติค่ะ
ชิมน้ำเรียกสติหน่อย
ฝืนหน้าอย่างเงี้ย เห็นพอ
พ่อชอบอันไหน
ปลาส้ม
ปลาส้มขยี้ไข่
ปลาส้มที่ไหน
ปลาส้มพะเยาพะเยารอเธอ
นี่
เอาล่ะวันนี้ plan ของเราก็คือจะ
กินกินกิน
เผื่อใครที่มา Chiangmai แล้วเบื่ออาหารเหนือแล้วเรามีร้านอาหารไทยอาหารไทยแบบดั้งเดิมเลยชื่อร้านว่าครัวอาจารย์สายหยุดนะคะ
ก็จะมีต้มส้มต้มส้มนี่เป็นต้มส้มปลากระพงมีทั้งภาคใต้แล้วก็ภาคกลาง
อะไรที่เป็นสูตรของอาจารย์นะครับเมื่อกี้ที่บอกปลาอะไร
อันนั้นปลากระพงยัดไส้แบบไร้ก้างค่ะปลากระพงยัดไส้เนี่ยอาจารย์จะนำเนื้อออกมาก่อนนำก้างออก แล้วก็นำไปหมักกับเห็ดหอมแครอทค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีกุ้งนิดนึง
จานที่นี่เขาก็จะแบบว่าความเป็นไทยนะ
มันหนึบแป้งแล้วแบบหอมกะทิ
เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปร้านชื่อร้าน
จรินพรพาย
จรินพรพาย
เอ้ยจรินพาย
<laughs>
จรินพรนี่มันเต้ยจรินพาย
เออไม่ใช่ นี่นะให้ดูพาย
อร่อยอ่ะ
ตัดมาที่มื้อค่ำกันเลยเพราะว่าวันนี้กลางวันเราพักผ่อนกับครอบครัวอยู่ที่บ้านพามาที่ไหนเนี่ย
ใช่ วันนี้เอ่อเราจะพามาร้านชื่อว่าร้านเลิศรสแต่คนส่วนมากเขาจะเรียกว่าร้านใต้ต้นมะเฟืองเพราะว่าหลังร้านอ่ะมันจะอยู่ใต้ต้นมะเฟือง
คน Chiangmai จริงๆจะรู้ว่าร้านเนี้ยอยู่ที่ไหนเพราะว่าเขาไม่มีหน้าร้านเนาะ
แต่ ไม่มีหาข้อมูลอ่ะถ้าหน้าร้านอ่ะก็จะเป็นประมาณเนี้ย
อันนี้ไม่แน่ใจว่านี่คือหน้าร้านหรือหลังร้านแต่น่าจะเป็นหน้าร้านแหละ
แต่หลังร้านอ่ะจะติดกับแม่น้ำปิงจะกินแบบริมน้ำ และนี่คือเมนูอะไร
เมนูนำ
อันนี้คือ
อันนี้คือปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึกชุบแป้งทอดอาหารแนะนำของร้านต้นมะเฟืองนะครับ
กุ้งพริกเกลือ
ใครมาที่นี่ร้านต้นมะเฟืองต้องอย่าลืมอย่าพลาดนะต้มยำกุ้งน้ำข้น
ทำอะไรเนี่ย
มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล
เป็นไงวันนี้อร่อยไหม
อร่อยมากทำไมเขาต้องหวานด้วยอ่ะ
Morning ครั
Morning ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Sunray <laughs> คือติ๊กกับปิ๊นเป็นคนชอบทานแบบอาหารเช้าอะไรร้านเนี้ยเขาจะมีทั้งอาหารเช้าแล้ว
บ ซันเร่ คาเฟ่
brunch อะไรเงี้ยคือมาตอนเที่ยงตอนบ่ายก็ยังจะมีอาหารเช้าอยู่นี่ให้ดูอาหาร ดึง เอาล่ะไม่รู้อ่ะบอกไปหรือยังว่าวันนี้ติ๊กจะตามเก็บคาเฟ่ที่อยากไปให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะบินกลับแล้วเนาะแล้วติ๊กก็จะมาถึงอีกร้านหนึ่งที่อยากมาชื่อว่าร้านกรุ่นนะคะ เอานะมันเป็นวิปครีมอะเหมือนเป็นเมอแรงเมอแรงน่าใช่เมอแรง อร่อยค่ะ เยี่ยมเลย ถึงร้านที่สองแล้วค่ะ
ชื่อร้านว่า
Eight days a week นะคะร้อนจริง <laughs> ไม่หนาวแล้ว ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็น rare cheese pie เป็นเมนู recommend ของทางร้านนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นแบบ espresso tonic ค่ะ เป็นตัวแนะนำของทางร้านเหมือนกัน ชีสนุ่มมาก อร่อย เดี๋ยวให้ดูตัวชีสความแน่น อร่อยอ่ะ อร่อยจริง อร่อยจริง เฮ้ยดี เฮ้ยดี ดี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  อร่อย ท่าประจำเขานะคะ
เหมือนตกอยู่ในชีสอ่ะ หนาวเชียงใหม่กำลังดี
อากาศสับสนมากเนาะ
เช้าสิบสี่องศา
เออ ตอนนี้
ตอนนี้ยี่สิบ
สามสิบสี่
สี่
อันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายแล้ว เราควรหาอะไรทานได้แล้ว แต่ร้านที่เรามาวันนี้จะบอกว่าเพิ่งเปิดได้แค่สองอาทิตย์เอง ชื่อร้านว่า Mitte Mitte ค่ะ เป็นร้านของรุ่นน้อง
เพื่อนป่าน
จะบอกว่าร้านเนี้ยมันเปิดได้แค่สองอาทิตย์เองนะคะ ตอนแรกเป็นร้านขายขนมแหละ แล้วก็เขาเพิ่มอาหารขึ้นมา เพราะว่าเหมือนแม่เขาชอบทำอาหารเนาะ อ่าที่ติ๊กรู้สึกว่าวาฟเฟิลเขาดูน่าทานนะคะ คือวาฟเฟิลจะมีความแบบคล้ายๆแป้งครัวซองอะค่ะดูแบบฉ่ำๆเนยเนาะวันนี้จะบอกว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษ เพราะว่าถ้าไม่มีน้องคนนี้เราก็จะไม่รู้จักร้านนี้ น้องป้า เป็นเพื่อนของน้องวินค่ะ น้องวินเป็นเจ้าของร้านนี้ แต่ว่าตอนนี้น้องวินกำลังยุ่งอยู่ เสียงดังแครกแต่ไม่อ้วน อร่อยมาก
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้สิบเอ็ดเลยค่ะอุ๊ย
สิบเอ็ด อ่า
ดี
เต็มสิบให้
ไม่หวานมากด้วย ให้สิบสามหรอ ยังไม่จบกับคาเฟ่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมาร้านที่สี่ห้าร้านที่ห้าชื่อว่าร้าน Mars ยังหาร้านไม่เจอเลย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วนะ แต่ว่าปัญหาคือ
คนเยอะมาก
เราจะไม่สั่งกาแฟ เราจะมาถ่ายรูปอย่างเดียว
มาให้รู้เฉยๆว่ามาแล้ว
มาแล้ว
ไม่ได้ถ่ายรูปแน่ๆล่ะ
รูปนี้เอง
ตอนนี้เราอยู่ที่ Component Lab
เป็นแลบเกี่ยวกับการทำกาแฟเหรอ
เป็นร้าน มันจะเหมือนเป็นแลบลับบนดวงจันทร์หน่อย
อ๋อ
เมื่อกี้เราสั่งโคผสมกับตัวโรส น้ำกุหลาบกับน้ำทับทิมเดี๋ยวชิมให้ดูหอมกุหลาบ
เพราะกุหลาบอยู่ข้างบนเนี่ย ไม่หอมแน่
ใช่หอมกุหลาบโอเคเหมือนได้กลิ่นกาแฟแต่รสชาติไม่ขมไม่ขมไม่หวานไม่เปรี้ยวอร่อยดีชอบชอบ
ร้านนี้น่าจะเป็นร้านสุดท้ายแล้วนะคะ แฟนไม่ไหวแล้ว <laughs> คาเฟอีนเต็มร่างตาแข็งไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ ตอนนี้ร้านสุดท้ายของร้านของเราชื่อว่าร้าน Looper wave นะคะเย้ ตอนนี้เรากำลังจะไปสนามบินแล้วนะคะ เราก็แวะมาร้านครัวซองที่แสนอร่อย ชื่อร้านว่า
NaNa เบเกอรี่
วัตถุดิบหรืออะไรทุกอย่างของเขาจะนำเข้าจากฝรั่งเศสเลยครับ ไม่ว่าแป้งเนยต่างๆใดๆ เอาละค่ะ ก็ถึงช่วงที่เราจะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ฝาก Channel
ปรินติ๊ก Perfect Pair
Perfect Pair ไว้ด้วยนะคะยังไงใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ยังไงใครมีเพื่อนๆ คนไหนมีความคิดเห็นก็เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปเราเลยนะครับ
แล้วมาคุยกันนะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย